สร้างธุรกิจหลักล้านแบบไม่ต้องใช้เงินทุนทำอย่างไรดี คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ ครูสิตาปาฏิหาริย์แห่งชีวิต ครูสิตาผู้เชี่ยวชาญด้านการปั้นแบรนด์พันล้านแบบไม่ต้องยิง ad โฆษณาหรือจ้างดาราเน็ตไอดอลนะคะ ครูเป็นคนหนึ่งที่เจอทางลัดระดับโลกและครูใช้เทคนิคนี้ ในการสร้างยอดธุรกิจของครูตั้งแต่เดือนแรกเลยนะคะ หลักล้านโดยที่ไม่ต้องใช้เงินลงทุนเลย แล้ววันนี้ครูมีเทคนิคดีๆมาบอกพวกคุณทุกคนค่ะ แต่ก่อนจะไปฟังฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อแบ่งปันข้อมูลดีๆให้กับทุกคนด้วยนะคะ ต้องบอกนิดนึงค่ะ ก่อนที่เราจะฟังเทคนิคที่ครูจะบอกต่อไปนี้ เท้าความถึงตัวเองนิดนึงว่าครูเองเป็นคนที่อยู่ห้องเช่ามาก่อน เคยติดลบ สิบ ล้านเหลือเงินติดตัว ยี่สิบ บาท หมดทางรอดในชีวิตแล้วค่ะ ได้เจอเทคนิคระดับโลกกฎแรงดึงดูด Law of Universe นะคะ เราได้เรียนรู้ศึกษาข้อมูล เขาบอกว่าให้เรารู้สึกดีกับสิ่งที่เราทำมีความสุขมากๆ จินตนาการถึงสิ่งที่ทำและเห็นความสำเร็จสัมผัสได้รู้สึกถึงมันแล้วเราจะมีพลังในการลงมือทำค่ะครูใช้พลังของจินตนาการและการลงมือทำด้วยความสนุกนะคะสร้างเทคนิคนี้กับตัวเองและมันเกิดขึ้นกับครูทันทีภายในระยะเวลาแค่ครึ่งชั่วโมง และภายในระยะเวลาแค่หนึ่งเดือน ครูไม่ต้องลงทุนค่ะ แต่ครูสามารถสร้างยอดธุรกิจหลักล้านได้จากการที่เรียกว่า pre order ค่ะ ครูสร้างเทคนิคนะคะนี้ผ่านการใช้เทคนิคพิเศษด้วยกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลไม่ใช่ pre order แบบปกติค่ะ คุณเชื่อไหมว่าครูโพสต์สินค้าภายในระยะเวลาแค่ครึ่งชั่วโมง มีคนมาร่วมลงทุนกับครูนะคะ โอ้จำนวนเงินประมาณ หก หลัก โดยที่ตอนนั้นครูยังไม่มีสินค้ายังไม่ได้ผลิตใด ๆ ทั้งสิ้น เพียงแค่มีรูปและโพสต์ลงในโซเชียลที่เรียกว่า Facebook ค่ะ ปรากฏว่ามีคนออเดอร์กับครูเยอะมากค่ะ และหลังจากนั้นครูได้นำเงินที่ลูกค้าเนี่ยโอนมัดจำมาครึ่งหนึ่งไปสั่งผลิตนะไปสร้างการผลิตขึ้นมา และระหว่างที่ครูกำลังที่จะ pre-order สินค้านั้นนะ ปรากฏว่าลูกค้าครูให้เทคนิคลูกค้าว่าลูกค้าจะไปแนะนำใครกลุ่มคนกลุ่มไหนที่จะใช้สินค้าตัวนี้ของครู ปรากฏว่าสินค้าถูกซื้อซ้ำทั้งๆที่เรายังไม่มีสินค้า ถูกบอกปากต่อปากจากสิ่งที่เราเรียกว่าใส่ใจ การให้ด้วยใจบริสุทธิ์ การ pre-order และบอกประโยชน์และคุณค่าให้กับตัวเขา และให้เขาส่งต่อคุณค่าดีๆให้กับผู้คนเป็นมูลค่าที่จะหาโอ้โหมูลค่าเปรียบเทียบไม่ได้ ครูได้มูลค่าจากการที่ครูส่งต่อคุณค่าดีๆ จากสินค้าและบริการของครูว่าสินค้าครูดีอย่างไร จะไปช่วยเหลือเขาได้อย่างไร และถ้าเขาจะไปแนะนำคนอื่นแล้วคนอื่นจะได้รับคุณค่าอะไรจากสินค้าและบริการของเรา กลายเป็นว่าครูสร้างยอดธุรกิจนะฮะเจ็ดหลักโดยที่ไม่ได้ยิง ad โฆษณาเลย คุณสามารถนะคะที่จะเรียนรู้คลิปฟรีกับครูครูมีคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ด วันโปรแกรมจิตพิชิตความมั่งคั่งเลเวลหนึ่งนะคะมหากาพย์ God Power มหากาพย์ยี่สิบเอ็ด วันทะลุความรวยเป็นเลเวลสองนะคะ คุณสามารถขอคลิปฟรีได้ที่ ไลน์ แอดครูสิตา คุณส่องประวัติครูก่อนว่า เกือบหกปีที่ครูอยู่มาเนี่ยครูเป็นคนจนตัวจริงหรือเปล่าครูอยู่ห้องเช่ามาสามสิบสามปีจริงหรือเปล่าครูเป็นคนหนึ่งที่สร้างธุรกิจได้ประสบความสำเร็จเป็นร้อยล้านและและสร้างแบรนด์ได้พันล้านจริงหรือเปล่ารวมถึงลูกศิษย์ของครูประสบความสำเร็จจริงหรือไม่คุณสามารถเรียนคลิปดีๆแบบพรีเมียมสดๆถ้าคุณดูจบแล้วลบทันทีอีกหลายคลิปนะคะที่หน้าเพจครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้ TikTok ครูสิตาครูเชื่อว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์หวังใจว่าคุณเองจะเป็นคนหนึ่งที่สร้างธุรกิจหลักล้านได้เพราะในโลกยุคปัจจุบันใครๆก็ทำเงินล้านได้อย่าลืมใส่ใจและมีความสุขกับสิ่งที่ทำรู้สึกถึงมันด้วยว่าคุณเนี่ยทำมันได้อย่างแน่นอนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเป็นกำลังใจให้กับทุกคนสวัสดีค่ะ